สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับ มื้อนี้พากินง่ายๆ ครับพี่น้อง ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นผสมกับหมูนะครับพี่น้อง ขอบคุณตาหน่อยนะครับผมกับพี่แพรวานะครับ เพิ่นเฮ็ดขายพี่น้อง ฝากอุดหนุนแหน่กันแล้วกันเด้อครับเด้อ ข้อละ 10 บาทนะครับ ขายดีดีนะครับ ผมก็ติดตามเพิ่นอยู่เนาะ ผมก็เบิ่งนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปเข้าเบิ่งอยู่ เพิ่นบอกราคาก็ข้อละ 10 บาทนะครับพี่น้องเนาะ เว้าผิดก็ขออภัยนะครับ ผมมีส่ง ขนส่งเคอรี่นะครับ แล้วก็ขนส่งเอกชนนะครับ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สนใจสั่งได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมเอาที่อยู่ให้ เห็นมาครับมา มื้อนี้พอดีผมได้ขิงดองครับผมจากพี่น้ำฝนนะครับผม แล้วก็บักพริกนะครับ น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเอง ผักมีแค่นี้ พี่น้องมาซิมเบิ่งครับ เป็นจั่งใด ขายดิบขายดีครับพี่น้อง ฮ้อนๆ อยู่ครับ บ่ได้ใส่ไม้ แซ่บ พริกเผ็ดขนาด ส้มปลา หมู่นั้นเพิ่นก็ขายนะครับพี่น้อง เนื้อแห้งแดดเดียว อื้อหือ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ <coughs> บรรยากาศดีครับ เสียงนกเสียงหยังฮ้อง ลมพัดเย็นๆ นะครับ กินแล้วก็สิได้ไปส่งของบัดนี้ ขออภัยครับ ฮ้อน ผมก็ได้ส่ง <coughs> ปลาร้ากับขนมเส้นไปเพิ่นกินโดนแล้วล่ะครับ ส่งไปซิม เผ็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งน้ำจิ้ม สุดยอดครับ <coughs> เทิงอันขิงดอง เทิงบักพริก สุดยอด ช่วงปิดเทอมบ่ได้กินดอกกุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดเฮ็ดเองอะนะ เพราะว่าแถวบ้านบ่มีเลยครับ บ่มีตลาด มีอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่มีอาหารทะเลหั้นแหม ก็เลยบ่ได้กิน ให้มันกินก็คงสิได้ซื้อเอาล่ะครับ ซื้อร้านตำร้านหยัง เอาบักพริกอีกก่อนครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ เผ็ดอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เผ็ด ขึ้นดัง ตานอนหลับครับ ก็เลยบ่ปลุกมากิน จริงๆ แล้วนี่กินแบบบ่มีน้ำจิ้มก็ยังได้เลยพี่น้อง ผมบ่ได้จิ้มหลายปานใดเด้ ขิงดอง ยังบ่ทันใกล้เบิดอยู่ ดีแต่ว่ามันยังดองไว้ มันก็ได้กินตลอดครับพี่น้อง บักพริกเบิดห้าหกหน่วยแล้ว แบบว่าไส้กรอกหมูล้วนก็มีนะครับ ของเพิ่น ไส้กรอกหมูล้วนนี่คือเฮาเอามากินกับข้าวแม่นไหมครับพี่น้อง แซ่บคือกัน กินอีกบ่น้อ สองอันนี้น้อ คือต้องสิอิ่มนะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะพี่น้องเนาะ ทุกคนที่ติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง นั่นก็คือไส้กรอกตาหน่อยนะครับ อันนี้บ่ได้รับเงินรีวิวหรือหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซ่อยๆ กันไปนะครับพี่น้องเนาะ ช่วยๆ กันนะครับ จริงๆ ผมก็ว่าสิซื้อนั่นล่ะนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวส่งมาให้ชิมนะครับ แต่ว่าชิมแล้วก็แซ่บนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับผม เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น เพิ่นมีขายหลากหลายอย่าง สนใจก็เดี๋ยวผมสิทิ้งที่อยู่ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ เผื่อพี่น้องอยากได้สั่งอยากอุดหนุนกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันอุดหนุนกันนะครับ ถ้าบ่มีทุกคนก็คงสิบ่มีซุมเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ